สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงเนาะ บ่ายโมงสี่สิบนะครับ อยู่ในห้องเตรียมมาเดี๋ยว test เสียงให้ฟังนะครับ Boss นะครับ Power Stack ก็คือมันทำให้ ถ้าตามความรู้สึกที่ผมเล่นนะครับ ก็เหมือนกับเราเล่นแอมหัวแอม Fender นะครับ Power Stack นะครับ มันจะมี level bass treble แต่เวลาเราปรับเบสกับ treble เนี่ยมันจะมีเสียงกลางให้เราพอดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะจมนะครับ ปุ่มปรับ sound เนี่ย ปุ่มปรับเสียงแตกจะมีปิดหมดจะเป็น crunch นะครับ เปิดไปมากๆหน่อยจะเป็น drive ถ้าเปิดมาจนสุดเป็น ultra นะครับ ก็จะแตกเยอะ สภาพดีครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ เขาดีไซน์แบบ เป็นเหมือนวินเทจแบบมีปุ่มนูนๆนะสีนะครับ เม็ดสีก็มีความนูน ตัวป้าย Boss สภาพดีนะครับนะครับ ตัวป้ายตัว body แบบมีปุ่มสีนูนๆทำยากครับทำสวยทำสวยมากครับสภาพดีนะครับ สภาพดี มีถลอกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สภาพดีเลยนะครับเพราะคลิปวิดีโอเนี่ยไม่มีการหลอกลวงกันได้นะครับ ภาพถ่ายยังยังเปลี่ยนมุมกล้องยังปรับสีได้นี่ไม่ปรับอะไรทั้งนั้นครับรอยถลอกนิดหน่อยตรงนี้ครับให้ดูแบบนี้เลยป้ายไต้หวัน ถือเป็นรุ่นเก่านะครับ ยังไม่ใช่เป็นล็อตใหม่ที่เป็นป้ายดำนะครับนะป้ายดำสั้นๆนะครับ เป็นไต้หวันนะครับ เสียงดีครับเราจะต่อตรงแบบนี้เลยนะครับ เข้าไปที่แอม Roland Micro Cube ใบเล็กเนี่ยครับ ใบเล็กกระติ้วเดียวในห้องโต๊ะรกมากเลย <laughs> แล้วก็ต่อตรงเข้ามาครับ ใช้ Jackson นะครับ นี่ที่จริงใช้ Fender เสียงดีมากนะครับ ใช้ Fender Strat เสียงดีมากนะครับ ใช้ Jackson Japan แต่ว่าผม modify setup มาแล้วก็ติดตั้งตัวตัดคอยเรียบร้อยครับ ปกติมันจะไม่มีตัดคอยครับรุ่นนี้ ผมก็ไม่อยากเปลี่ยน port เดิมนะ port เดิมเป็น port made in Japan แล้วก็ติดตั้ง split coil ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเอามือถือวางตรงนี้เลยครับอ่ะตรงนี้นะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้น นี่เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวเอาไฟนี้หลบก่อนเพราะเอาโคมไฟสองให้นะชัดจะให้ดูไฟเปิดปิดสถานะนะครับ on off นะครับ เปิดเปิดปิดติดยอดเยี่ยมหมดนะครับ ทุกครั้งที่เปิดยอดเยี่ยมหมดดูนะครับเปิดปิดนะครับ ยอดเยี่ยมใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์ปกตินะครับเอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ใน channel เสียง clean ที่มีเสียงไดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ดังนะครับ มันโดนบังคับให้เป็นแบบนั้นนะครับเอาละผมปิดผมปิดโคมไฟให้มันเห็นไม่เอาดีกว่าเปิดดีกว่าหมดแก๊กกลางนะครับ อยู่ในแก๊กกลางแล้วก็เป็นตัดคอยของ Jackson นะครับ ขออนุญาตเปิด reverb ที่ตู้เล็กน้อยนะครับอ่ะตอนนี้ยังไม่เข้าเอฟเฟกต์นะครับ เล่นดังมากเดี๋ยวมันจะ peak นะครับ อ่าประมาณนี้ดีกว่า ผมปรับเลเวลไว้เท่านี้นะครับ เราจะ boost เสียง clean โดยปิดปิดได้เลยนะครับ ผมปรับอ่า เห็นชัดไหมครับ ไปใกล้ๆอย่างนี้เนาะโอเค เบสเท่านี้นะครับ treble ปิดหมดนะครับเอาละเราจะเหยียบ อ่าตอนยังไม่ boost อีกครั้งนะครับ boost นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้ยินก็คือ Headroom มันใหญ่เหมือนเราใช้หัวแอมแล้ว ทำมาดีนะครับ Power Stack เนี่ย ผมชอบซีรีส์นี้นะ มันเหมือน Headroom เหมือนเราผ่านหัวแอมแล้ว ไม่เหมือนผ่านแอมกระป๋องใบนี้อีกแล้ว แอมไปเท่านี้เองฮะ พอออกมาพอผ่านนี่ปุ๊บกลายเป็นเหมือนแอมใหญ่ นะครับ แสงมันเข้าเยอะไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไรหรอก นะครับ มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเราผ่านแอมใหญ่นะ เห็นไฟนะครับ ไฟติดแดง จริงๆแล้วสีแดงสวยมากนะแต่ iPhone มันจะแบบ iPhone มันจะกินสีแดงมันจะไม่ค่อยชอบ เอาละครับ มันจะเหมือนเราเล่นกับหัวแอมใหญ่ๆ เปิด volume เราเน้นปรับเหมือนกับว่าให้มันเหมือนกับเสียงจริงที่มันออกมาครับ ตรงไปตรงมานะครับ เอาละจะลองเพิ่มเบสให้ฟังนะครับ เพิ่มเบสแล้วเลเวลแค่นี้พอนะครับ เพิ่มแหลมให้ฟังนะครับ ปิดยังปิด gain อยู่นะครับ อืม เห็นไหมครับ กลายเป็น Fender แล้ว ถ้าจะฟังไม่ออกเลยว่าเป็นแจ็คสันหัวแหลมนะครับ Japan รุ่นเก่า Heavy Metal นะครับ กลายเป็น Fender ขอ reverb หน่อยนะครับ จะได้เพิ่มความเพราะท่านจะได้ฟังสบายใจนะครับ ผมจะลองปิด boost ให้ฟังนะครับ ไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับ มันจะเบาเลย ไม่ได้ปรับอะไรทั้งนั้นครับ เราจะได้ยินเสียง bus เฟดด้วย เสียง bus เฟดที่ช่องนี้ พอใส่ปุ๊บ ไม่ได้ยิน อิ่มขึ้นมาเลยครับ จริงๆ ท่านลองไปลองเองได้เลยครับ มันทำได้จริงๆ แต่ต้องเป็นไต้หวันล็อตเก่าแบบนี้นะครับ ล็อตใหม่ๆผมไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เสียง bus หายไปแล้ว นะครับ เอาละครับ ทีนี้มา ไล่ volume ให้ดูว่ามันใช้งานได้หมดทุกปุ่มไหมนะครับ ปุ่มแรก เลเวลนะครับ ดังเบา กลายเป็นเสียงดีมาก คือแบบ พอเราเปิดเลเวลสุดมันกลายเป็น head หัว amp เลย ขนาด amp กระป๋องนี้ฮะ ออกมา พอปิดพอปิดอันนี้ปุ๊บ กลายเป็นเหลือเบามากอ่ะผมจะลองปิดให้ฟังนะครับ อันนี้เปิดนะ อ่าดีเลย คนละเรื่องเลยครับ เก็บได้เลยครับ รอบนี้ดีมากไต้หวันรอบนี้ดี เอาละมาลองต่อไปปุ่มเบสนะครับ เช็คปุ่มเบสอ่าลดเลเวลเลยนะครับ ปิดเบส เบสมาลูกเบอร์เริ่มแล้วไม่บวมเลยนะ แล้วจะมีกลางมาพอดีด้วยนะครับ เสียงกลางมาแบบพอดีพอดี ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีกลางนะ จะมีเสียงกลางมาให้แบบพอดีแล้ว เบสเบอร์เริ่มเลยครับ เอาลามาลอง treble มานะครับ ปิด treble กลายเป็น super Strat ครับเนี่ย treble นะครับทุ้มแหลม ใช้งานได้ดีมากนะครับ เอาเป็น super Strat ใช้งานได้กว้างมากครับ เอาละจะลองปุ่มได้ให้ฟัง ผมขอปรับไว้แค่นี้ก็พอ crunch นะครับ จาก crunch นะครับ ลด reverb หน่อย ตรงนี้จะเป็นไดแล้วมาแล้วครับ พอเปิดไดเพิ่มก็จะมีเสียงจี่ตามมาตามธรรมชาติของกีตาร์อยู่แล้วนะครับ เหมือนแตกตู้ Fender นะฮะ เอาละครับ จากไดเราจะไปที่ ครึ่งทางแล้วบ่ายสามเกือบ ultra แล้วนะครับ เปิดสุดนะครับ เหมือนเขาให้ไดมาเหลือเฟือ เปิดหมดจะกลายเป็น distortion ที่แรงแล้วก็ปลายเสียงเป็น fuzz ได้เลยนะครับ ผมว่าจริงๆแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวผมจะลองผลัก selector ของกีตาร์มาที่โหมด hum นะครับ อ่ามันก็จะจีน้อยหน่อย ถ้าเป็นโหมดถ้าเป็นโหมด hum ของแจ็คสันนี่ก็จะจิอ่าปรับเสียงว่าเป็นไดนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย เสียงแตกมันจะมีความ deep นะของลำโพงเหมือนกับลำโพงใหญ่นะครับ มันแบบไม่เหมือนไม่เหมือนแตกแบบธรรมดานะ แอมแทบทนไม่ไหวนะกำลังมันเหลือเฟือจริงนะ เดี๋ยวลองปรับนวลๆสิครับอ่าลองปรับผมจะลองปรับได้เยอะๆให้ฟังนะครับ ลองเปิด reverb นะครับ ดูซิเขาทำอะไรได้ถึงขนาดไหนบ้าง เวลาเราลงเสียงสายสายกีตาร์ ตรงสายเบสมันจะมาอ้อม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 เสียงดีเอาละเดี๋ยวจะลองใช้ boost ตู้ให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าเสียงแตกที่แอมนะครับ ตัดเป็น single coil นะ อันนี้คือเสียงจากแอมนะครับเสียงแตกจากตู้แอม แอมมันก็จีอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์นะแอมผมมันจีอยู่แล้วนะครับกับกีตาร์ที่ตัดคอยได้นะครับ ถ้าเป็น hum ก็จะไม่จี อ่ะใช้โหมด hum แล้วกันนะไม่จี แตกตู้จาก แตกตู้นะครับแตกจากตู้แอมนะครับอันนี้ยังไม่ใช้นะครับ เสียงโซโล่แบบนี้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ boost นะครับเราจะมาที่แบบนี้ครับ จากเดิม เนื้อเสียงดีมากไม่เปลี่ยนด้วยครับแล้วยาว เวลาขึ้นสายเบสมันจะอุ้ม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 นี่ครับ ผมว่า boost แบบปิดแค่นี้ก็เหลือเฟือนะ มันให้แบบมา มันให้มาแบบเหลือเฟือเลยอะ ใช้แบบสบายๆเลยครับ เล่นได้กว้างอะ สบายๆนะ ลองปรับมาเป็นที่ short reverb short delay อะ เล่นได้กว้างมากครับ เหลือเฟือครับ เล่นตั้งแต่บลูตั้งแต่วินเทจไปจนถึงเฮฟวี่เมทัลนะครับ ขอบคุณมากครับ